านแห่งหนึ่งก็จะมีคนในครอบครัว ครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้ และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขารู้สึกกังวลมาก ๆ หลังจากที่น้องหมาเขาหายไป น้องหมาสุดที่รักเลยแหละ เพราะเป็นเพราะเป็นน้องหมาที่น่ารักน่าชังที่สุดนะคะ เขาก็ได้เดินตามหาน้อง ตามถนนหนทาง ก็ยังไม่เจอ น้องหมาก็รอคอย เจ้าของอยู่นั่นแหละนะคะ นั่งมอง เอ๊ะ ใช่เจ้าของหรือเปล่านะนะน้องหมาก็คิดแบบนี้ ทีนี้ เมื่อเจ้าของเขาเดินผ่านมา หมาตัวน้องหมาตัวเนี้ยนะคะ ก็หูผึ่ง แล้วก็มองไปที่เป้าหมาย เมื่อมองไปปุ๊บ เอ้า เจ้าของเรานี่นะ เออ ไป แล้วพอน้องหมาเจอกับเจ้าของ เจ้าของก็ดีอกดีใจ ตื่นเต้นได้เจอกับน้องหมาแล้ว พอเจอกับน้องหมาแล้วไงต่อ โอ้ยก็ น้องหมาก็วิ่งมากอดเจ้าของหรือมาหาเจ้าของ เจ้าของก็ดีใจโอบกอดน้องอย่างมีความสุข โอเค จากเรื่องราวเมื่อกี้จะเป็นเรื่องราวของการเดินทางหรือสถานที่ใช่ไหมเอ่ย ข้อสอบข้อนี้จะเป็นในเรื่องของ preposition of place หรือคำบุพบทที่เกี่ยวกับสถานที่หรือตำแหน่งนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นคำที่เขาขีดเส้นใต้ไว้ไหมเอ่ย เมื่อนักเรียนเห็นแล้ว ก็สันนิษฐานได้เลยว่า เราลองมาดูซิว่าคำไหนนะคะ ที่มันจะบ่งบอกว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้น สถานที่นั้นสถานที่นี้นะคะ มาดูกัน เวลาจะขึ้นต้นประโยค เป็นคำสั่งโดยใช้ verb เราจะใช้ verb ที่ไม่เติมอะไรทั้งสิ้น มันก็จะเป็นแนวออกประโยคคำสั่ง โดยที่ไม่ต้องมีประธานเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะประธานเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ตรงส่วนนี้ ส่วนนี้ถูกแล้ว turn left ต่อไปมาดูมาดูหลัง มาดูประโยคด้านหลัง คำว่า when when ด้านหลัง preposition when เป็นการเชื่อมประโยคก็คือมันจะมี subject แล้วก็ verb นะคะ ตรงส่วนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูคำว่า มาดูคำว่า it it ที่อยู่ข้างหลัง it ในที่นี้แทนคำว่า the causeways กรณีจริงๆ ประโยคมันคือ when you arrive the causeways นะคะ แต่จริงๆ เขาใช้คำสรรพนามเป็น it เพราะมันเป็นสถานที่หรือสิ่งไม่มีชีวิต จึงใช้ it นะคะ ตรงส่วนนี้คำส่วนคำที่ผิดก็คือคำว่า by by อ่ะคำว่า by ในที่นี้มันใช้ในกรณีที่เป็นช่วงเวลา เวลาประมาณคร่าวๆ มันเป็นช่วงเวลาคร่าวๆของเวลานั้น โอเคนะคะ ส่วนคำว่า by จะใช้กับสถานที่มันก็ใช้ได้ แต่มันจะต้องเป็นอีกบริบทหนึ่ง เมื่อเมื่อเป็นบริบทนี้ by turn left ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเป็น turn left เป็นประโยคคำสั่ง สั่งว่าจะทำอะไร มันจะต้องเชื่อมประโยค และเปลี่ยนคำว่า by เนี่ย เป็นคำที่บ่งบอกถึงสถานที่ การบอกตำแหน่งต่างๆ ในที่นี้ the causeways the causeways เป็นสถานที่คำบุพบทหรือ preposition อะไรที่แสดงถึงตำแหน่งหรือสถานที่ เอาง่ายๆก่อนนะ in on at อ่ะ นักเรียนลองทายซิว่าจะใช้ตัวไหนในประโยคนี้ ในเมื่อด้านหน้าเป็นประโยคคำสั่ง turn left เขาบอกให้ turn left เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตำแหน่งไหนนะตำแหน่งไหน เขาเฉพาะเจาะจงว่าตำแหน่งไหน โดยเฉพาะ แสดงว่าการที่จะบอกว่าเราจะเลี้ยวไปทางไหน หรือเดินไปทางไหน และเป็นสถานที่ที่นั้นที่เรารู้จักกันที่เรารู้รู้กัน และเป็นสถานที่ ที่เฉพาะเจาะจง เรารู้กันสองคน หรือหรือรู้กันหลาย ๆ คนก็ได้อะก็คือเราจะใช้ on คำตรงกลางนะคะ ตรงส่วนนี้ ส่วน in กับ at นักเรียนก็ลองลองไปดูลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูกันนะคะ ว่าจะใช้ในกรณีไหนบ้างในส่วนของ preposition of place. Turn left on the causeway when you arrive at โอเคนะคะ นักเรียน